อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมอ๊อกกิรติเทพทันครับ
ผมจิ๊บอธิการหนุนภักดีครับผม
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับเห็นใช่ไหมครับว่าคุณอ๊อฟว่าเรานั่งกันอยู่ที่ไหนเนี่ยครับเราจะนำเสนอกีฬาชกมวยครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
มันจะชกมวยอะไรเล่า
แบบคำคำ
บรรยากาศแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับเราเห็นเป็นคอร์ดคอร์ดแบบนี้ครับแน่นอนครับเราแต่งตัวเป็นนักกีฬาแบบนี้รายการนี้เกี่ยวกับเรื่องของการเล่นกีตาร์แน่นอนเพราะมีคอร์ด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 
ครับ ครับผม ทำไมฮะ โอ้ เฮ้ยเอาเอาจริงเอาจริงเอาเอาจริงเอาจริงจริงจริง
เอาจริงเอาจริง อ่ะคุณผู้ชมครับตอนเราก็สู่รายการ Smash It
Smash it ครับโอ้โห
ผมถามก่อน
ครับ
จางครับ Smash It แปลว่าอะไร
Smash เนี่ยแปลว่าตบ it แปลว่ามันหรือสิ่งของ
ตบมันเนี่ยถ้าเอามารวมกันก็คือตบมัน
ตบมันแต่ ตบให้มัน
ครับรายการของเรานะครับจะเป็นรายการในรูปแบบใหม่ครับที่เราจะพูดคุยและพูดถึงเรื่องของกีฬาแบดมินตันโดยเฉพาะเลยนะฮะ
ครับ ครับ ครับผม
เราจะมีการอัปเดตเทรนด์ทั้งหมดอัปเดตทัวร์นาเมนต์ในการแข่งขันทั้งหมดเลยนะครับคุณผู้ชม
ครับผม
และเดี๋ยวนี้ครับพัฒนาการแบดมินตันไม่ได้จบอยู่แค่ตีเล่นกันอยู่หน้าบ้านไม่ใช่ละ
ครับครับ
เพราะว่าเรื่องของเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายทั้งหมดอุปกรณ์ทั้งหมดเปลี่ยนแปลงหมดมีการพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ
ซึ่งรายการของเราเนี่ยก็จะเชิญผู้คนที่มีใจรักในแบดมินตันนะครับไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาทีมชาติ
ครับ
เยาวชน
โอ้โห
สำคัญที่สุดครับสาวๆในวงการบันเทิงมานั่งสัมภาษณ์เกี่ยวกับประสบการณ์การเล่นแบดแล้วก็อะไรที่ทำให้เขาหลงรักครับ
ครับ เดี๋ยวนี้ดาราและก็เซเลบต่างๆเนี่ยหันมาเล่นกีฬาแบดมินตันกันเยอะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าโอ้โหเรียกว่าเดี๋ยวนี้เรื่องของสุขภาพสำคัญมาก
ครับผม ครับ ครับผม
อีกหนึ่งไฮไลท์ครับของรายการเราครับก็จะมีมิสเตอร์แบด จะตระเวนไปตามคอร์ตต่างๆนะครับเพื่อท้าชิงกับทุกๆท่านที่บอกว่าเฮ้ยผมมาเจ๋งเรื่องของแบดมินตันโอ้โหในช่วงของ Are You Smash เขาจะไปเลยแข่งกันเลยถ้าเจ๋งจริงนะถ้าเจ๋งจริงอีกช่วงหนึ่งเป็นช่วงสำคัญครับเพราะว่า
ครับ ครับ ครับ
หลายๆคนเนี่ยเล่นกีฬาแบดมินตันแล้วก็
ครับ
บางที basic มีปัญหาบางทีเราไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงในช่วงของ How to Smash ช่วงนี้ก็จะเป็นแบบมิสเตอร์แบดกับกูรูเราจะมาตอบคำถามทุกคำถามเกี่ยวข้องกับการเล่นกีฬาแบดมินตันหมดเลย
ครับ คือมีปัญหาอะไรในท่า basic
ใช่ สมมุติถ้าถ้า basic เล่นไปแล้ว รู้สึกว่าเริ่มเบื่อก็เลยจะหัดจะหัดเป็นท่า
เริ่มกลับ
advance
เราตอบได้
ต้องเล่นยังไง
โอ้โห
เราตอบได้หมด
โหเนื้อหารายการของเราเนี่ยนะท่านผู้ชมแน่นแบบแน่นปัก
เป็นไง ครับ
เพราะว่าทำไมรู้ไหมในวงการแบดมินตันในปัจจุบันเนี่ยก้าวหน้าไปไกลมากในปัจจุบันเขาสอนแบดมินตันในโรงเรียนอุดมศึกษาด้วย
ครับ ใช่ใช่
นะครับในเรื่องของอุปกรณ์อย่างที่เห็นเนี่ยมีมาตรฐานสากลแล้วนะ
ก็คือทุกอย่างเนี่ยมีเรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามาเกี่ยวข้องทั้งหมดเลยนะฮะ
เป๊ะเป๊ะ ถูกต้องครับ คอร์ตแบดเกิดขึ้นเป็นดอกเห็ดทั่วกรุงเทพต่างจังหวัดปั๊บปั๊บปั๊บ
คุณให้ซาวแบบ
ทำไม
คอร์ดแบดเนี่ยมันเกิดขึ้นเป็นดอกเห็ด
คุณมองเออดอกพับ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 อย่างนี้เลย
พับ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  พับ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 
เดี๋ยวนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับท่านผู้ชมรู้ไหมว่าในหนึ่งปีในประเทศไทยเนี่ยมีรายการแข่งขันแบดมินตันเกิน ยี่สิบกว่ารายการซึ่งวันนี้นะครับผมกับคุณอ๊อเนี่ยจะนำข้อมูลข่าวสารต่างๆเนี่ยมาให้ท่านผู้ชมดู
ครับ ต้องติดตามครับ
ครับผมไปพบกันเลยครับ เอาละครับท่านผู้ชมเรามาเข้าในช่วงข่าวสารไฮไลท์ของรายการกันดีกว่านะครับอันดับโลกและไฮไลท์การแข่งขันแรกของปี
ครับ
สองพันสิบเอ็ด ก็เพิ่งเกิดขึ้นนะครับ
ใช่
คุณรู้หรือเปล่าว่ามีใครบ้างอันดับหนึ่ง
คือหมายถึงเรากำลังจะพูดคุยในเรื่องของ
ชายเดี่ยว
ชายเดียว
หนึ่งต่อหนึ่งตีกัน
หนึ่งต่อหนึ่งโอ้แต่
หนึ่ง
ชายเดียวหนึ่งต่อหนึ่ง
ใจเดียวใจเดียว
อ้าว
อันดับแรกนะครับลีซองเวย
นี่คืออันดับหนึ่งของโลกเลยนะฮะ
ใช่ครับ
มือหนึ่งของโลก
ผู้เล่นเดี่ยวมือหนึ่งของโลกเป็นคนมาเลเซียครับอันนี้คน
เป็นชาวมาเลเซียครับผม
คนแรกนะครับ
เขาก็บอกนะครับว่าในปีนี้
ครับ ครับ
ก็ลงแข่งไปชนะเลิศไปทั้งหมดสองรายการแต่มีอีกรายการหนึ่งพลาดไปนะฮะรายการมี
มีอะไรบ้างครับ
Victor บี ดับเบิลยู เอฟ Super Series Final สองพันสิบ
ครับผม
นะครับ
ครับ
แล้วก็ Proton Malaysian Open Super Series สองพันสิบเอ็ดแต่เสียดายครับ
ครับ
รายการล่าสุดเนี่ยพลาดให้กับหลินตันซึ่งเป็นนักแบดมินตันเหมือนกัน
ครับ ครับ
อยู่ในอันดับสี่ของโลกนะครับก็น่าเสียดายที่พลาดไปแต่นี่คือมือหนึ่งของโลกนะฮะเป็นชาวมาเลเซียครับลีชองเว่ย
ครับ ลีชองเว่ยครับซึ่งเดี๋ยวเราจะเอาแมตช์นี้มาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับซึ่ง
ครับ อ่า
พลาดของจริงไม่เป็นไรรายการเรารายการเดียวที่จัดให้อ่าไม่ต้องห่วงนะครับ
อ่าสุดยอดครับทีนี้มาถึงอันดับสองครับพี่จิ๊บ
ครับผม เทาฟิกชื่อแปลกมาก
ครับ
คุณมิสเตอร์เทาฟิก
เขาชื่อเทาฟิก
เทาฟิกอันดับสองอินโดนีเซียคนนี้พูดได้ว่าใกล้จะเลิกเล่นแขวนแร็กเก็ตเต็มทีแล้วครับ
เพราะอายุเยอะแล้วนะฮะ
ถูกต้องเหมือนผมเลยนี่ผมผมผมเนี่ย
ครับ
แขวนถุงมาสี่ปีสี่ปีแล้วฮะ
ถุงอะไรครับ ถุงก๊อฟอ๋อถุงก๊อฟ
เพราะเราเป็นคนดีเราต้องแขวนถุงไง
ถุงก๊อฟ เรา ต้องแขวนถุงครับผมถุงก๊อฟ
สะบัดสะบัดแล้วก็
ครับเดี๋ยวดีดใส่หน้าเลยครับผมแม่
อันดับที่สามครับนะฮะ
เดี๋ยว พูดถึงเทาฟิกถ้ามาเล่นในไทยต้องแข่งกับใครด้วยพี่
ครับ ครับ ใครฮะ
เท้าพลิก อุ้ยข้ามไปดีกว่าไม่ขับ
เล่นทำไมนะครับ อันดับโอ้อันดับสามเฉินหลงเฉินหลงกลับมาเล่นแบดเลิกเล่นหนังแล้วครับ
ครับผมไม่ใช่คนละคนกัน
ครับอ๋ออันนี้เป็น
คนนี้ต้องจับตามองนะอันดับสามของโลกเฉินหลงเนี่ยเรียกว่าอายุน้อยแล้วกำลังมาแรงเลย
ครับ ครับผม อ๋อเหรอเป็นคนจีน
ใช่คนนี้เป็นคนจีนเป็นชาวจีน
ครับผมครับผม
อันดับสามของโลกครับมาถึงอันดับสี่ของโลกครับนั่นเขาชื่อหลินตันครับ
ใครครับ
โอ้โหคนนี้แต่ว่า
ทำไมทำไมเขาดังมากฮะไม่มีใครไม่รู้จักเหรอ
โอ้ดังมากเก่งมากเล่นเก่งมากแต่ปัญหาคือเขาบาดเจ็บบ่อย
อ๋อ
ก็เลยแบบว่าอันดับเลยตกตกมาอยู่อันดับสี่ประมาณนี้
แคลเซียมไม่ค่อยดี
อันดับห้าเป็นใครครับ
ลิ้นปิงครับท่านผู้ชม
ครับอันดับหกครับ
ลิ้นหุย
จะบ้าแล้ว
ไม่ใช่อันดับห้านี่ครับปีเตอร์เกตเดนมาร์กครับ
อ่า
คนนี้ก็อายุเยอะแล้วแต่ช่วงปลายปีที่แล้วฟอร์มพุ่งมากๆอันนี้แบบม้าตีนปลายมาลุ่งตอนแก่
ใช่
ครับคล้ายๆผมเนี่ยครับ
ครับผม
ลุ่งตอนแก่ช่วง
อาจพี่อาจจะไม่เหมือนเขาเพราะของเขาเนี่ยเมียเขาสวยมากนะ
โอ้ของผมธรรมดาเหมือนกัน
เดนมาร์กเนี่ย ฮะ
ของผมไม่ธรรมดาคุณรู้ได้ไงแต่ทำไมรู้ได้ไงเมียเขาสวยมาก
จริงเหรอ อ้าวก็เขาโทรมาบอกผมเฮ้ยอ๋อเป็นไงบ้างเฮ้ยโอเคแล้วก็อะไรนี่เฮ้ยนี่ไอกำลังจะแต่งงานแล้วเนี่ยเฮ้ยเมียเป็นไงโอ้ยเมียสวยมาก
ลาลา เมียสวยมาก
อ่าส่งเป็น เอ็ม เอ็ม เอส มาเลย
โอ้โห
เมียยืนท่านี้ โอ้โหนักแบด
คุณสนิทกับปีเตอร์เกตใช้ได้นะ
สุดยอด เอาล่ะ
เออ
ทีนี้มาดูของไทยของไทยแล้วก็คือ
เรามีโอ้เรามีนักแบดติดอันดับ
เรามีของไทยด้วย ของไทยเราเนี่ยอยู่ในอันดับเจ็ดนะคุณผู้ชมครับเรียกว่า
ครับ เจ็ดของอะไรฮะ
เจ็ดของโลกเลย
เวอร์จริงเหรอ
จริงๆนี่พี่ไม่รู้ดิ
เหรอ ไม่รู้ดิ
อันดับเจ็ดของโลกเลยซุปเปอร์แมนของเราชื่อซุปเปอร์แมนนะเราเรียกกันซุปเปอร์แมนชื่อจริงๆของเขาก็คือว่ากิรติเทพทัน
ครับ
<laughs> ไม่ใช่คุณบุญศักดิ์พลสนะนี่อันดับเจ็ดของโลกเก่งมาก
ครับ โอ้โห
ต้องจับตามองเพราะว่ากำลังไต่อันดับขึ้นไปเลยแจ๋วแจ๋ว
อย่างนี้อย่างนี้ แม่แต่อย่างนี้ดูแล้วอนาคตเราต้องเอาเขามานั่งคุยกันหน่อยนะ
ดีพี่
เพราะว่าว่าเฮ้ยเทคนิคในการที่เขาแบบว่าเล่นแบดเก่งเจ็ดอันดับเจ็ดนี่ประมาณตบเมียเก่งเลยเลยเลย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวแต่ลองคิดดูนะคนคนหนึ่งนะกว่าจะเก่งกีฬาชนิดหนึ่งเขาต้องฝึกฝนขนาดไหนพี่
ครับ ครับ ครับ
ถูกป่ะและเป็นอันดับเจ็ดของโลกเนี่ย
ครับ
พี่ต้องไปเชิญมาคุย นะพี่ป๋องกพล
ท่านผู้ชมครับดูหน้าผมคล้ายพี่ป๋องตรงไหนตรงไหนพี่ป๋องตรงไหนมึงบอกมาตรงไหนบ้าเลยเนี่ยผมไม่ใช่พี่ป๋องแน่ๆหรอก
ลองเอาลองเอาไอ้ผ้ามาคล้องคอดิ
เดี๋ยว
ผ้ามาคล้องคอปั๊บทำมืองี้ทำมืองี้ทำมืองี้
สิบล้อ
สิบล้อ
เออ
เอาละ
ท่านผู้ชมครับอันนี้น่าสนใจกว่า เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าหญิงเดี่ยวกันบ้าง คนแรกนะครับขอเป็นเกียรติพูดหน่อยครับหวังซีเชียน
สวยมากหวังซีเซียนบางทีเราออกเสียงอะ เราออกเสียงหวังซีเซียน
หวังซีเซียน
อ่า
อันดับหนึ่งคือหวังซีเซียน
อันดับสองครับ
หวังฮีฮาน หวังอีหานจริงๆเขียนดู
เดี๋ยวเอาไว้อันดับหนึ่งของโลกคือ
หวังซีเซียน
อันดับสอง
หวังชีหาน
อันดับสาม
หวังซิน
อันดับสี่
หวัง
ดูนะครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นชาวจีนหมดเลยนะสามอันดับแรกของโลกเนี่ย
เฮ้ย คุณว่าเกี่ยวไหมคือวัฒนธรรมประเทศจีนเนี่ยผู้หญิงด้อยกว่าผู้ชายเพราะฉะนั้นเวลาการจะแบบผู้หญิงมีแฟนอะไรเนี่ยเขาต้องรอให้ผู้ชายมาขอ มันก็เลยพัฒนาไปถึงชื่อทุกคนหวังหมดเลยนะ ว่าชาตินี้กูหวังหวังซีเฮียนหวังซีฮานหวังหวังซินหวัง
มันเป็นแส้เขาไม่เกี่ยว
เอาละ โทษทีเออ
บ้า จะเป็นแส้หวังแส้อะไรอย่างงี้
เออ ตายตาย
เออ
หวังซีเชียนเนี่ยเขาบอกว่าน่ารักมากอืม
น่ารักมากถ้ามีโอกาสก็อยากจะได้สัมภาษณ์เขานะครับเราจะได้เป็นอีกหนึ่งหวัง
ครับ
เพราะเราหวังมากๆครับผม
ไทยเนี่ยจะหวังไปก่อน
ได้
นะครับสำหรับของไทยเราก็มีนะคะอันนี้เนี่ยติดอันดับที่สิบแปด
มา
สิบแปดเลย
เป็นน้องสาวของซูเปอร์แมน